เอ้ย ผมเจอแล้วนี่ไงทุกคน มีใครจะเข้าแก๊งกับผมไหม นี่ ผมจะเข้าแก๊งถั่วเขียวแล้วนะ แล้วก่อนนะแก๊งป่าบอล เออ ตอนนี้ผมสนใจอยากจะเข้าแก๊งนะครับ ผมต้องทำไงบ้างอะ <laughs> ง่ายๆเลยหนุ่มเพียงแค่เองใส่ชุดถั่วเขียวก็สามารถเข้าได้แล้วนะ เฮ้ย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ โอ้โหใช่แล้วพอหนุ่มจะไปยากทำไมล่ะเฮ้ย เฮ้ยงั้นจะรอช้าได้ไง เมื่อกี้ที่ผมเพิ่งไปเจอสมาชิกแก๊งถั่วเขียวมานะโอเคนี่ลองดูดิโอ้ยกด E สวัสดี คุณต้องการจะเข้าแก๊งถั่วเขียวหรือไม่ เอ้ยแน่นอนแล้ว yes or no อ่าว่า are you ไม่ใช่นะ เราต้องกดตัวที่สองหรือเปล่าเลยครับ เย้เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้ผมเป็นสมาชิกแก๊งแล้วนะ จัดไป ว้าว oh my gosh Barbie Frobby ตอนนี้ผมก็กลายเป็นแก๊งถั่วเขียวไปแล้ว oh my gosh ผมเข้ามาแค่นี้แหละ มาแค่นี้แหละเนาะ มาเอาชุดเฉยๆ โอ้ ตอนนี้ผมเข้าแก๊งถั่วเขียวแล้วว่า นี่เป็นไง เฮ้ย นี่ไง oh my gosh โอ้ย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 โอ้ shit โอ้ shit นี่ไงผมเจอแล้วแก๊งถั่วเขียวคนนึงทุกคนเห็นไหมผมบอกแล้วว่าไปไหนก็มีแต่เจอถั่วแก๊งถั่วเขียวนะไอ้ไหนนี่แก๊งอะไรนี่ แก๊งอะไรวะ หัวหัวคมเหรอ นี่เราแก๊งถั่วเขียวเราก็ต้องขับรถอะไรเขียวๆดิอ๋อโอ้โหโอ้โหแรงนะแรงเออรถน้องซาตินเหรอวะเอ้ย